เป็นอาหารค่ะ
ว่าจักเป็นอย่างนี้อยากถ้าเขาว่าถามมันนะ
ฮะ
อยากถ้าเขาว่าถามมันบอก
ความสูงเขาบ่ว่าหยังดอก
จ้า
แต่ความน่ารักนี่เอาไว้ก่อน
เอ อ
เรื่องแบบนี้ต้องยกให้ลูกสาวแม่เวอร์
เออขอบคุณค่ะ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  น้องน้ำฝน
อันนี้มาจาก
มาจากไหนลูก
บ้านเลย
มามาจากบ้านอุ้มจานค่ะ
อ่าเป็น
บ้านลุงจาน บ้านลุงจานนี่มีจากหมูลูก
ในพื้นที่เลย มีจมูก
บ้านลุงจานมีจากหมู
มีสี่หมู่ค่ะ
สี่หมูหนูมาจากหมูไหนคะ
หมู่สิบค่ะ
คุ้มวัดนี่ที
แม่นค่ะ
เออเอาคุ้มวัดเอาให้คุ้มวัดตบมือกันในแห้งดังๆเลย
วัดวัด เชียร์กันเน
เออวันนี้ขอให้
อะ
หนูโชคดี
อ่า
ขอให้หนูแตก
ขอเห็น
นะครับเออขอให้หนูแตก
เดี๋ยว
อ่า
เสียวแตกมอง
นะฮะ
อยู่ที่นี่
ได้บ่
เอฟ ซี กำลังจ้องน้องอยู่
เออ คอมเมนต์ใส่กันใต้คลิปนะครับใต้คลิปตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ทางช่อง
อ่า อ่า ต้องกดข้างล่าง
YouTube สาวน้อยแพงนะครับและทางเพจตอนนี้ในกลุ่มเปิดนะครับอีกจะน้อยเขาสิปิดกลุ่มเปิดเราไปเปิดกลุ่มปิด
ครับ ใช่ อ่า
เออวันนี้หนูจะมาในเพลงอะไรน้องน้ำฝนวันนี้
ตัวแฟนมาจั่งใดค่ะ
ตัวแฟนว่าจังไหนอาจารย์อามา
เอาสีลองเพลงนี้ทีละ
เออ
เจ้าของเพลงเขาอยู่ทางหลังนี่
ใช่ล่ะ
อยู่ข้างหลัง
เออตอนนี้ยังไม่ขึ้นสุสายใหญ่
สู้สายใยเพชรบ้านแพงอ่าเจ้าของเพลง
ตอนนี้กำลังมาแรงเลย
เจ้าของเพลงกำลังให้กำลังใจอยู่ลุ้น
อ่ะ อภิสุฟังด้วยคราวนี้มา
ร้องเพราะๆให้แม่สุให้ติ๊บนะลูก
พี่สุตัว
สวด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  ให้คุมวัดให้คุมวัด
ไอ้มา นั่งเฝ้า จนใจเหงาเหงาแอบมัน คบไปคักคัก น้องจึงหูจักความจริง ลอยมา เอาความเนียนความนิ่ง มากลิ้งมากหลอกหลอกกัน ซื้อของมาให้ ข้อความหวานหวานส่งมา เลิกงานแวะมา ได้หยังก็มาแบ่งปัน อายมีแฟนแล้วยังหาเรื่องแซวมาแอวใจ กัน มาอยู่กับน้องนานๆบ่สงสารแฟนอายหรือไร ตัวแฟนว่าจังได้ จังลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อาย บอกคนทางบ้านจังใด เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอาหยังน้อบางใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ หยิกใจอย่าเผลอไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลอ อายเฝ้ากลับบ้านซะเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง ตัวเป็นว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ หยิกใจอย่าเผลอไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลอ อายเฝ้ากลับบ้านซะเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง
อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เน่าจะเล่าสู่ฟัง
อาจารย์เน่ามาเหรอ ไหนใครจะเน่า
นี่ไงอาจารย์เน่า
ไปเฮ็ดหยังมาคือเน่า
ไม่ได้อาบน้ำ ไม่ได้ใช้สารกัน
เอาวิเคราะห์เสียงน้องน้ำฝนที่พ่อครู
น้องน้ำฝนนี่เสียงเยอะเลยแล้วเสียงดี
เออ เออ
แต่ลูกเล่นลูกขยี้ยังไม่มีเท่าไหร่
โอ้
เออ
อยากได้ลูกขยี้ไหม จะเอาให้
เอาพี่ชักน้องสาวสาวน้องชัก
พี่
เสียเพลงกูวัดเลยนะอีเพลงกูมีบ่พ่อ
เอ้นี่พ่อครูบอกเอาพี่มอดว่าไง
ไม่มีแค่ตา
เสียงน้องน้ำฝนเป็นยังไงพี่มอด
ฮะ
วิเคราะห์ให้น้องหน่อยมีส่วนไหนที่แก้มีส่วนไหนที่ดี
วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ อามอนวิเคราะห์สิ
เออ
ว่ายังไง
ไปพูดจะฟังประเทศ
อย่าเลยข้าเจ้าเทศนี่ม้วนก็นักร้องจะได้เลยน้องน้ำฝนก็เหมือนอย่าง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 
โอ้ยประมวลไปนี่ครับคือคือ
อย่างพ่อพูดก็คือแก้วเสียงน้ำเสียงน้องได้แต่ขาดลูกขยี้
อ่า ใช่ก็คือ
นิดนึง
ต้องต้องฝึกฝนไปไปเรื่อยๆได้
แต่แต่ว่าได้แล้วนะ ถือว่าผ่านเพราะนั้นพี่น้องเขาทั้งอุ้ม พี่น้องอุ้มจานนะครับวันนี้ขอให้ร้านแตกถ้าร้านแตกน้องผ่านเข้ารอบเลย
ทำไม
เออเพราะทำไมถึงร้านแตกตอนนี้สถิติน้องอุ๋งอิ๋งทำให้ร้านแตกหนึ่งวันหนึ่งล้านแล้วก็มาน้องฮักแพง
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นประตูสู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับบริวารอย่างพอนั้นพี่น้องอุ้มจานเท่าได้อยู่แล้ว เอฟ ซี แฟนคลับทัวร์อยู่นี่
ครับ
นะครับมั่นใจว่าน้องน้ำฝนในแก้วเสียงดีมาก
แก้วเสียงดี
นะครับแต่ก็คืออย่างพ่อแหลมบอกนะครับถ้าหนูขยี้ได้ตัวแฟนว่าจังไหน
ลูกขยี้
จึง ใช่มันมีลูกขยี้
รายละเอียดรายละเอียด
รายละเอียดได้ลงเด้อ
ไหนเดี๋ยวลองพ่อพ่อแหลมลองขยี้ให้ลูกดูหน่อย ตัวแฟนมาจังไหนฟังพ่อแหลมฟังพ่อแหลม
อ่ะ เอาเชิญพ่อครู ตัวแฟนว่าจังไหน
มันได้ทุกอย่างเลยเว้ย
บอกไหนล่ะลงลงแม่ผู้เหยียบปากแก้ว
โอ้
แม่มึงกี่
ไปไปอย่าง
น้องเสียงดีแต่ประสบการณ์น้อง
ตัวเมียว่าจังไหน
ประสบการณ์น้องยังน้อยอยู่เออยังเรียนหนังสืออยู่
เสียงดีมาก ฟังฟังยังตะลึงเลยเนาะให้ให้ถ้าน้องจะเอาเพลงนี้เป็นแบบถือว่าเป็นได้แล้วพ่อแหลมเนาะ
ครับ เป็นได้
แต่ว่าหนูไปฟังเยอะๆนะลูกไปฟังแต่พ่อตอนนี้ก็คือต้องการหมอลำพ่อขอหมอลำได้ไหม ได้ไหมนี่คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้เปิดออกมาแล้วเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสองหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์เอา
ได้ หลานลอง
ขอนิดเดียว
เพลงหมอลำ
เพลงที่หนูถนัดเพลงหมอลำ
เอาไม่เป็นไรถ้าถ้าน้องไม่ถนัดก็ให้น้องไปทำการบ้าน
ได้ไหม เอายังไงก็ได้หนูพ่อขอฟังท่อนเดียว
อ่า
แสงตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตา โลกเงา รับมือไม่สุนเหงา หากเฮาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามา ยืนแอบท่าถ่ายรูปหวานแวว น้องลอยเบิดใจ ย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนางมา พาแต้มบอกลา กัน
แล้วทำไมหนูไม่ร้องเพลงนี้ตั้งแต่แร งล่ะ
แล้วมีอะไรจะติไหม
ลูกคอดีจัง
โอเคขอให้หนูโชคดีนะลูกน้องน้ำฝนนะครับสดๆกันนะพี่น้องครับและไปเมียนใต้คลิปน้ำแม่เด้อนะครับคลิปของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอเค แอเวอร์ดันซอยเต็มที่ใต้บ้านเดียวกันไปลูกไป โอเคขอให้น้องโชคดี
อ่ะ เออ
เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่า จำใจ
พ่อแหลมลองนะ
เลยบ่
ที่ไม่ลองกล่องให้
มาเบิดบู
ครบคอมเมนต์หน่อยดิเมื่อกี้นี่เพลงอะไร
โอ้ย ให้พ่อศก
ตามาเพิ่นเพิ่นทำบุญเพิ่นทำบุญ
มาเมื่อวันมาดิ
หวังว่าสิหาเงินจ้างหมอลำใจ
พ่อมอจ้าไม่เตยอีหลาจ้า
เช็คเช็คอ่าไปเรื่อยๆ
พ่อมอได้ยินเสียงอีหลาบ่เนาะจ้า
ขึ้นอีกนิดนึง อาจจะได้ยินอยู่ต้อง
เอ็มซีน้องอุ๋งอิ๋งส่งเสียงดังๆเลยจ้า
โอ้ยแกแม่งออกตะเวน
จังสีได้ไหมล่ะจังสีมีกำลังใจเฮ็ดงานมาแล้ว
อุ้งอิงออกแล้ว หมูตอนนี้ก็ออกแล้ว เนี่ย ไปแล้วลมออกแล้ว
เออ ไปไหมคะ
ว่าหลา ต่อมานี่ก็แม่นพ่อแหลมทอง เล่ามาอนุมาทโนให้ อนุโมทนา เออท่านหา เมียเล่าซื้อหยังเกาะ เนี่ยฉีกฉีกฉีก
อย่าเอามาเนี่ย
เป็นปัจจัยสองร้อยบาทเด้อพ่อแหลมทองเอ้ยขอให้สุขภาพของเจ้า
กูเหยียบปาก
พอลองซอยเด้อพ่อเด้อ
ลองซอย
แม่ง ฮะ
พอแหลมเทศให้เออ